ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีเรียงสับเปลี่ยนแบบที่ของอยู่ติดกันเสมอนะคะ โจทย์ก็จะกำหนดมาให้นะคะ เช่น เช่น นักเรียนแปดคนต้องการนำมาเข้าแถวเป็นเส้นตรง นักเรียนแปดคนก็คือของแตกต่างกันอยู่แล้ว เป็นแนวตรง โดยกกับขอต้องยืนติดกันเสมอ วิธีการก็คือเทคนิคนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ ให้มัดสิ่งของที่ต้องการให้ติดกันแล้วนับเป็นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเรียงปกติเลย เรียงโดยใช้สูตรแบบแบบคลิปที่แล้วนะคะ เป็น n fact แล้วก็สลับภายในมัดนะคะ อ่า หลักการมีข้อนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ คนมีแปดคน ครูเขียนหัวให้นะ อันนี้วาดไว้ในใจก็ได้นะคะ แต่ครูเขียนให้เพราะว่าเราจะได้เห็นภาพนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในนี้มีกกับขอรวมอยู่ด้วย ครูต้องการให้กกับขอเนี่ยยืนติดกันเสมอ ยืนติดกันเสมอนะคะ ครูก็มัดเลย ครูก็มัดเลยนะคะ แล้วครูก็นับอันนี้ค่ะ เป็นหนึ่ง มีศักดิ์ศรีเท่ากับหนึ่งคน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เรียงปกตินะคะ เรียงปกติ จาก P N N เท่ากับ N fact ก็จะได้เป็น P มีเจ็ดใช่ไหมคะ เพราะว่าในมัดเนี่ยครูมัดติดกันไปแล้ว แล้วครูก็นับกอขอรวมเป็นหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ดแฟก อ่ะ เสร็จปุ๊บสลับภายในมัด สลับภายในมัดก็เหมือนทำอีก ทำย่นเข้ามาก็คือในหนึ่งมัดของครูนะคะ ประกอบด้วยกกับขอมีสองคนใช่ไหมคะ ก็จะได้สองแฟก ถ้ามีสามคนก็เป็นสามแฟก ถ้ามีสี่คนก็จะมีสี่แฟกนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้เอามาคูณกันนะคะ เพราะว่างานยังไม่เสร็จ ก็จะได้เป็น เจ็ดแฟกคูณกับสองแฟกวิธีนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนักเรียนแปดคน นักเรียนก็คือแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ แตกต่างกันอยู่แล้วอ่าแปดคนเรียนเข้าแถวเป็นแนวตรงโดยต้องการให้กขอยืนติดกันเสมอนะคะ จะยืนได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะกี่วิธีอ่าเดี๋ยวมาดูกัน แปดคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ต้องการให้กขคยืนติดกันเนาะ ครูให้เป็นสามคนนี้นะคะตรงไหนก็ได้นะ อันนี้คือกขแล้วก็คนะคะ ครูก็ให้เป็นอีกสีหนึ่งแล้วกันเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ นับเป็นหนึ่งนะคะมัดนี้นับเป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเรียง ก็จะเป็น P หก ครูรับเลยนะ P หก หก เท่ากับหกแฟกนะคะ สลับภายในมัด ในหนึ่งมัดของครูคือ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเท่ากับสามแฟกนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ หกแฟกคูณกับสามแฟกนะคะ หน่วยออกมาเป็นวิธีจะต้องคูณให้เสร็จนะคะ แต่ว่าครูคิดแบบเร็วๆนะคะ ก็จะตอบแค่นี้เนาะ